หนึ่งคนว่ายสำเร็จโตโน่ว่ายน้ำกลับถึงไทยแล้ว มีอาการเหนื่อยล้า สวมกอดแม่โครงการ One Man and the River หนึ่งคนว่ายหลายคนให้ค่ะ 22 ตุลาคมนี้นะคะ ทางด้านของหนุ่มโตโน่เองเนี่ยก็ทำกิจกรรมดีๆ เพื่อสปป.ลาวและฝั่งไทยค่ะ ซึ่งก็ต้องบอกว่าการว่ายน้ำในครั้งนี้นั้นนะคะ ก็มีเป้าหมายในแต่ละรอบที่น่าสนใจมากๆเลยละค่ะ กับล่าสุดนี้นะคะ ยอดบริจาคเนี่ยพุ่งไปมากกว่า 50 ล้านกันเป็นที่เรียบร้อยค่ะ จากกิจกรรม One Man and the River หนึ่งคนว่ายหลายคนให้ ในช่วงเวลา 16 นาฬิกาตรงนะคะ ทางด้านโตโน่ก็เดินทางมายังบริเวณท่าน้ำหาดบ้านนาเมืองค่ะ ฝั่งสปป.ลาวเพื่อเตรียมลอยน้ำหรือว่ายน้ำจากฝั่งลาวกลับไปไทย บริเวณลานพญาศรีสัตตนคราช ระยะทางมากถึง 6 กิโลเมตร ท่ามกลางชาวลาวที่ส่งกำลังใจและส่งดาราหนุ่มในกิจกรรมครั้งนี้ ชาวบ้านบางคนก็นำเงินกีบทำเป็นพวงมาลัยมาคล้องให้กับโตโน่เพื่อสมทบทุนในโครงการนี้ด้วยค่ะ กับล่าสุดนี้นะคะ หลังจากที่เวลา 16:50 น.โตโน่ว่ายน้ำจากฝั่งลาวกลับมาถึงฝั่งไทยเป็นที่เรียบร้อย โดยขึ้นฝั่งบริเวณที่ลานพญาศรีสัตตนคราช มีประชาชนหลายพันคนมารอต้อนรับและให้กำลังใจ รวมถึงแม่ของดาราหนุ่มที่รอรับลูกชายด้วยความตื้นตัน เมื่อโตโน่ขึ้นมาจากน้ำดาราหนุ่มมีอาการเหนื่อยล้าอย่างเห็นได้ชัด จนเจ้าหน้าที่ต้องเข้าไปประคองตัว ก่อนจะนำเข้าไปสวมกอดคุณแม่ที่รอรับ โดยคุณแม่ได้ใช้น้ำที่เตรียมมาล้างตัวให้กับลูกชาย และใช้ผ้าขนหนูเช็ดตัวก่อนโตโน่จะกลับขึ้นไปยังลานกิจกรรมสำหรับโครงการนี้นั่นเองค่ะ ยังไงก็ส่งกำลังใจให้ค่ะ
Evolutionary.